ขณะเดียวกันผลกระทบเชิงเศรษฐกิจตอนนี้แต่ละสำนักมีการปรับลดกันค่อนข้างจะหนักนะครับหนึ่งในสำนักที่มีการปรับเมื่อวานนี้ก็คือ EIC เอส ซี บี นะครับออกมาประเมินเรื่องของผลกระทบจาก COVID-19 ตอนนี้คาดการณ์กันว่า GDP ของไทยปีนี้อาจจะติดลบกว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ เมื่อวานนี้นะครับดร.ยันยงไทยเจริญรองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสูงสุด EIC ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนได้เปิดเผยสถานการณ์การแพร่ระบาดของ COVID-19 นะครับคาดการณ์กันว่าตอนนี้กระทบรุนแรงอย่างมาก สาม ช่องทางหลัก คือการท่องเที่ยวการส่งออกแล้วก็การจับจ่ายใช้สอยในประเทศคาดว่านักท่องเที่ยวทั้งปี หกสามนี่นะครับจะเหลือแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านคนติดลบ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะแล้วก็จะมีการหดตัวมากที่สุดประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเมษายนก็คือสงกรานต์ปีนี้
ค่ะ
แน่นอนว่าเลื่อนการจัดงานไปกระทบหนักแน่นอนนะครับแล้วก็คาดว่าจะเริ่มฟื้นตัวช้าๆหลังจากนั้นเข้าสู่ภาวะปกติได้ก็คือในช่วงเดือนตุลาคมนู่นเลยนะฮะการส่งออกหดตัวครับมูลค่าการส่งออกปีนี้น่าจะลดลง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การใช้จ่ายในประเทศก็ลดลงส่งผลให้ GDP ในปีนี้น่าจะหดตัวลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เคยคาดว่าจะโตได้ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับความเป็นไปได้สูงมีเหมือนกันที่เศรษฐกิจของไทยเนี่ยจะเกิด technical recession นะครับในช่วงครึ่งแรกของปีก็คือไตรมาสที่หนึ่งกับสองของปีนะฮะนอกจากนี้ก็คาดได้ว่าปัจจัย COVID-19 ราคาน้ำมันที่ปรับลดลงจากสงครามราคาของผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยจะกระทบด้านลบต่อเศรษฐกิจของไทยค่อนข้างจะมากนะครับเพราะว่าไทยเนี่ยพึ่งพารายได้จากการส่งออกน้ำมันแล้วก็ถือว่าการส่งออกของไทยในปีนี้จะเจอปัญหาที่ท้าทายอีกครั้ง
ค่ะ
มองว่าธนาคารกลางของไทยนะครับแบงก์ชาติเนี่ยน่าจะมีการตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มเติมรวมทั้งสนับสนุนการฟื้นตัวของอัตราเงินเฟ้อของไทยให้เข้าสู่กรอบเป้าหมายในระยะกลางนั่นเองนะครับก็ถือว่าปัจจัยเชิงเศรษฐกิจตอนนี้แต่ละสำนักมีการทยอยปรับลดเป้านะครับบางสำนักหลักหนึ่งหลักศูนย์คราวนี้หนักเลยติดลบกันทีเดียว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ